มื้อนี้พามาเฮ็ดเมนูง่ายๆครับผมเมนูขั่วไข่ครับผมสูตรวิธีที่ผมเฮ็ดนี่ผมเฮ็ดกินจั่งใดมารับชมไปนำกันครับเพื่อสิชอบเพื่อสิมัก สูตรวิธีที่ผมเฮ็ดครับผม ขั่วไข่ล่ะครับมื้อนี้ เมนูนี้โอ้เคยกินมาแต่น้อยพุ่นเดะครับสมัยน้อยๆบ่ขั่วก็ทอดนี่แหละครับ ผู้เฒ่าเฮ็ดสู่กินครับผมแต่ว่ามื้อนี้ผมมาดัดแปลงเฮ็ดให้มันหอมๆครับผม หม้อค้างไฟแบบนี้ครับ เห็นหยอดน้ำมันลงจั่งซี้บ่แม่นทอดเด้อครับผมสิมาขั่วมื้อนี้แต่ว่า ผมหยอดน้ำมันลงไปจักหน่อยครับ น้ำมันลงไปแล้วก็จะมี ตะไคร้พริกแห้งหัวหอมแดงกระเทียมครับผมเอาลงไป เฮ็ดให้มันหอมๆครับ จั่งไปลองเบิ่งเด้อครับสูตรวิธีนี้ผมจะหยอดน้ำมันลงหน่อยหนึ่ง ขั่วมันมีกลิ่นหอมๆเลยครับนี่ทอดบ่แม่นขั่วครับทอด ร่วนแบบนี้กลิ่นจะพวกกระเทียมมันจะหอมฟุ้งขึ้นมาคือกันครับกับตะไคร้ พอจะมีกลิ่นหอมๆแบบนี้แล้ว เอาน้ำเปล่าครับบัดนี้น้ำเปล่าหยอดลงไปนิดนึง ไม่ต้องหยอดเยอะครับผม อย่างมันสิน้ำมันที่ทอด อ่าทอดพริกว่าให้มันสิมีคราบออกสีแดงๆเพิ่มสีสันให้มันน่ารับประทานขึ้นไปอีกครับผม ทีนี้เราจะมา เอา ผงปรุงรสครับลงไปจักหน่อยไข่อย่าเฝ้าใส่หลายครับเอาใส่หน่อยๆตามที่ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ หยอดผงปรุงรสด้วย จะได้นัวๆ นี่ครับผมอีกอย่างกลิ่นผงปรุงรสเนี่ยมันจะมีความหอมเฉพาะของมันเลยครับแล้วมันนัวดีพร้อม ผมเลยมักใส่แบบนี้ละเฮ็ดกับข้าว น้ำก็เริ่มร้อนแล้วครับ ตอกไข่ลงไปเลยครับ มื้อนี้เฮ็ดเป็นใส่ไข่ไก่สองฟองครับผม อยู่ที่ปริมาณคนกินครับคนหลายก็เฮ็ดหลายแหละครับ แต่ว่ามื้อนี้ กินอยู่สองสามคนนี่แหละครับปริมาณส่ำนี้ก็พอดีแล้วครับ นี่เลยครับมันสิเป็นก้อน แตกกันแบบนี้แหละครับ เมนูขั่วไข่ครับมื้อนี้ โอ้กลิ่นหอมดีเด้ครับ เมนูนี้ มันกับเมนูง่ายๆเนาะครับไข่ไก่มันก็หาได้ทั่วไปแหละครับไข่ไก่ไข่เป็ด ผมสิมาเพิ่มความหอมด้วยผักครับผม ใส่ผักหยังก็รับชมไปนำกันนี่แหละครับ ไข่ก็เริ่มสุกแล้วครับ น้ำมันสิแห้งครับผมหยอดน้ำอีกจักหน่อยแต่ก็บ่ต้องใส่หลายเด้อครับเด้อน้ำ ทีนี้เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยครับทีนี้ ไข่แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วครับ น้ำปลาร้าครับผม ลงไป น้ำปลาร้าลงไปนิดนึง น้ำปลานิดนึงครับบ่ต้องใส่หลายก็ได้เด้อครับเพราะว่าผงปรุงรสก็หยอดไปหลายแล้ว ผงนัวครับ อันนี้นะครับใส่หลายใส่หลายแซ่บหลายเด้อครับนี่ผงนัวนี่ ขาวๆนี่ คนมันเข้ากันจักหน่อย ตามด้วยผักครับขั่วไข่มันต้องมีผักครับ ผักชีลาวครับเข้ากันคือกันเด้อครับ ชีลาวลงไป ลูกโดดครับ โรยลงไป ต้นหอมครับผม กินผักไปนำครับกินไข่ไปพร้อม สุดท้ายผักอีตูครับโรยด้วยผักอีตู มีส่ำนี้แหละครับขั้นตอนเฮ็ด เฮ็ดบ่ยากเด้อครับ แต่ว่ารสชาตินี่โอ้กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าผมก็ว่า สำหรับผมผมก็ว่าแซ่บแล้วครับผมก็ เฮ็ดกินอยู่เรื่อยๆแหล้วครับ เมนูขั่วไข่ สำหรับท่านผู้ชมก็ยังไปลองเบิ่งครับว่าสิแซ่บสิมักคือกันบ่ ผักก็จะบ่ได้เอาจนเปื่อยคักเด้อครับประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวมาชิมดูก่อน กลิ่นหอมเนี่ยมาแล้วครับความนัวนี่ต้องชิมก่อน อืม ได้รสชาติที่ต้องการแล้วครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เสนอเมนูง่ายๆครับขั่วไข่ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมใส่ผักอีตูน้ำหอมๆครับผม ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมมื้อนี้ก็ได้เมนูเฮ็ดให้เบิ่งก็คือขั่วไข่นี่แหละครับไปลองเบิ่งครับสูตรวิธีนี้ มาครับวันนี้มาแซ่บๆนำกันครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ